นี้เราได้เจอเข็มขัดนากหนึ่งเส้นนะฮะเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ยังไม่รู้นะฮะแต่ลูกค้ามีความประสงค์แบบ มุ่งมั่นเลยหลอม เขาเชื่อว่าหลอมแล้วเปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะนิ่งที่สุดบางทีเช็คแล้วอาจจะสูงหรือต่ำกว่าทีนี้ก็คุยลูกค้าก็คุยกันว่างั้นพี่ประสงค์ให้หลอมไปเลยเพื่อที่จะได้ เปอร์เซ็นต์ที่แน่นอนทีนี้เราก็ไม่ค่อยได้หลอมเข็มขัดนากอะไรฮะเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาดูกันว่าเช็คกับหลอมเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันจะห่างกันหรือเท่ากันหรืออะไรกันสักเท่าไหร่นะฮะแต่เบื้องต้นที่ดูนะฮะเป็นเข็มขัดที่ตอกด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วธรรมชาตินะฮะ nature ของเข็มขัดนากเลยตอก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะร้อยละเก้าสิบจะไม่ค่อยถึงทำไมบอกร้อยละเก้าสิบอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มีนะครับมีเปอร์เซ็นต์เข็มขัดที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีก็เจอได้ฮะแต่ถ้ามาร้อยเส้นเนี่ยจะเจอสักสิบเส้นนะเดี๋ยวไปเช็คเปอร์เซ็นต์กันก่อนครับว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะลงที่เท่าไหร่นะฮะปกติผมซื้อแบบเข็มขัดนากแบบไม่หลอมนะเพื่อที่จะนำเข็มขัดนากแบบนี้นะฮะไปเสนอขายต่ออีกนะถ้ามุดผมเสนอขายต่อได้เงี้ยผมก็ไม่จำเป็นต้องหลอมนะค่าเฉลี่ยก็ยังอยู่ที่ สามสิบหก เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่าเฉลี่ยก็ยังอยู่สามสิบหกเข็มขัดนากเส้นนี้นะฮะถ้าไม่ไม่หลอมเลยก็ซื้อกันที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวไปหลอมกัน หนึ่งห้าสามจุดเจ็ดสามฮะเวลาหลอมแล้วหายครับแต่เล็กน้อยนะหายเล็กน้อยจริงๆถ้ามุดหลอมกันแบบฝีมือดีๆหายจะเล็กน้อยหายนะแต่หายน้อย แช่น้ำ แห้งมาแล้วแล้วก็ตัดแล้วเพื่อเราจะยิงไส้มันนะเพราะไส้นิ่งที่สุด จะสูงหรือจะต่ำหรือจะเท่าเดิมเนี่ยอยู่ที่ขั้นตอนนี้เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันนะฮะเอาจริงๆผมลุ้นให้ลุ้นให้เท่าเดิมนะ ปึ๊บยิงก็จะอยู่ที่สามสิบหกก็ใกล้เคียงกับค่าเอเวอเรสต์ตอนแรกนะอ่ะลองชั่งดูครับ เหลือที่ ไม่หาย หายน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดสองห้า ห้าหมื่นสามพัน เก้าร้อยห้าสิบ บาทเป็นตัวตั้งนะฮะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับคูณหกห้าหกหรือ ศูนย์จุดศูนย์หกห้าหก นะครับที่เป็นตัวแปลงคูณด้วย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เส้นนี้กำละ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ น้ำหนักที่ หนึ่งห้าสามจุดสองห้า คูณด้วย หนึ่งสองเจ็ดสี่ ราคาเส้นนี้ฮะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบ บาทโอเคขอบคุณลูกค้าที่สงสัยและให้เราหลอมเป็นคลิปแบบนี้นะครับขอบคุณครับ